สวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับเราก็จะใช้เลือกเป็นดัมเบลหรือว่าขวดน้ำที่บ้านนะครับก็หลายคนอาจจะนั่งเล่นหรือว่ายืนเล่นก็ได้นะครับผมตอนนี้ถนัดยืนเล่นมากกว่านะครับก็ใช้ท่าแรกเป็นดัมเบล นะครับ shoulder press นะครับเป็นท่าแรกต้องเล่นหนักไว้ก่อนนะครับ โอเคท่าที่เราจะเล่นก็คือยกดัมเบลขึ้นมานะครับระดับ ไหล่นะครับตัวนี้ศอกกลางออกนะครับไม่ต้องมากนะครับอยู่ที่ระดับศอกนะครับยกขึ้นไป ตรงๆก่อนนะครับหายใจออก นะครับลงมา ระดับศอกเหมือนกันตั้งฉากหายใจเข้า นะครับดันขึ้นไปใหม่ หายใจออก นะครับต้านกลับลงมาหายใจเข้า แล้วก็ดันขึ้นไปใหม่ หายใจออก ดันขึ้นไปหายใจออกครับ ครับสังเกตว่าตอนที่เราพักแรงลงมาอยู่ที่ระดับศอกนะครับพร้อมกับตั้งฉากนิดนึงนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปเลย หายใจออก โฟกัสกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ ท่าแรกเป็นท่าที่เล่นหนักนะครับ จริงๆเนี่ยเราจะยังไม่เล่นน้ำหนักที่น้ำหนักจริงนะครับ แนะนำนะครับท่าแรกควรจะวอร์มก่อนสัก1เซต เป็นน้ำหนักที่เบากว่านี้นะครับหรือน้ำหนักวอร์มนั่นเองนะครับ ลองไปทำกันดูครับโอเคต่อไปครับ ก็เป็น Arnold Shoulder Press นะครับเราจะจับลักษณะนี้คล้าย Shoulder Press Dumbbell เหมือนกันนะครับแต่จะพลิกแพลงนิดนึงโดยใช้กล้ามเนื้อไหล่หัวไหล่ด้านหน้าขึ้นมาช่วยด้วยนะครับ ยกตัวขึ้นมานะครับปึ๊บนะ ยกชูแขนขึ้นหายใจออกนะครับพร้อมกับหย่อนแขนลงเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องลงสุดนะครับ ลงเกือบสุดครับนะรวบมาแล้วก็บิดออกหายใจออกนะครับ ลงมาเกือบสุดนะครับเกือบสุดรวบแล้วขึ้นเลย หายใจออกครับ ลงเกือบสุด ขึ้นเลย หายใจออก นะครับค่อยๆหย่อนลงมาต้านนะครับ ดันขึ้นไปหายใจออก ต้านกลับลงมาเกือบสุดแล้วดันขึ้นไปหายใจออก ต้านกลับลงมาเกือบสุดดันขึ้นไป หายใจออก จะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่รวมแล้วก็หัวไหล่ด้านหน้าเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ท่าต่อไปท่าที่3ครับเป็น side lateral raise นะครับผมจะใช้ดัมเบลที่เบากว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับเพราะว่าท่านี้มันเริ่มหนักนะครับ ก็จะใช้ในแรงของแรงต้านมากกว่าใช้น้ำหนักนะครับเพราะว่าเราต้องโฟกัสให้ดีก่อนนะครับ ในการเล่นกล้ามเนื้อนะครับนะเราลองมาเล่นกันเลยนะครับ ก็ยกแขนขึ้นมาตรงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับงอแขนเล็กน้อยนะครับ โอเค พร้อมกับปล่อยลงตอนที่เราปล่อยลงไม่ต้องปล่อยให้สุดนะปล่อยเกือบสุดนะครับ ขึ้นไปหายใจออก ลงหายใจเข้า วาดขึ้นไปหายใจออกครับ นะต้านลงครับต้านกลับหายใจเข้า ขึ้นไปหายใจออก ต้านกลับลงมานะครับพยายามขึ้นไปค้างไว้2วินะครับเก่งค้างไว้ค่อยๆปล่อยลง งอแขนเล็กน้อยครับ เหมือนเรากางปีกออก พยายามใช้หัวไหล่ด้านข้างนะครับท่านี้นะ โอเค เราก็จะทำกันอยู่ 12 ถึง 15 ครั้งนะครับ พัก 1 นาทีต่อ 1 เซตนะครับ แล้วก็เริ่มเซตต่อไปนะครับ โอเค ในท่าต่อไปของ shoulder นะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่วันนี้ก็จะเป็น front นะครับ ดัมเบล shoulder front นั่นเองนะครับ ก็เรายกแขนขึ้นมานะครับ หลายคนอาจจะถามว่าทำตรงๆแบบนี้นะครับ หรือว่าทำครึ่งๆแบบนี้ หรือว่าทำหงายมือแบบนี้ นะครับ ก็ได้ไม่ผิดนะครับ มาแล้วแต่รูปแบบการเล่นของแต่ละคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำแบบครึ่งๆนะครับ เพราะว่าผมจะให้มันโดนกล้ามเนื้อ หัวไหล่ด้านหน้ามากขึ้นครับ ยกขึ้นมาแบบครึ่งๆครับนะ ปล่อยลง เกือบสุดครับ นะ ตอนที่เราขึ้นเนี่ยมาหายใจออกแล้วเราตั้งกลับค่อยๆปล่อยลง เราจะพยายามไม่เบี่ยงนะครับ พยายามไม่เบี่ยงตัว ไปอย่างนี้นะครับ หรือว่าเบี่ยงไปข้างหลัง อย่างนี้ไม่เอานะครับ โฟกัสกล้ามเนื้อให้ดีนะครับลักษณะการเล่นต้องถูกต้องก่อน ค่อยๆปล่อยลงช้าๆดึงขึ้นหายใจออก ค้างไว้2 วิ ค่อยๆลงช้าๆ เล่นช้าๆก่อนครับจับโฟกัสดีๆก่อน กล้ามเนื้อจะทำงานมากขึ้น ลักษณะของการทำแบบครึ่งๆเนี่ย จะโดนหัวไหล่ด้านหน้าเยอะนะครับ ค่อยๆปล่อยลง โอเคทำ12 ถึง 15 ครั้งเหมือนกัน ใน1เซตก็พัก1 นาทีแล้วค่อยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนเซตกันต่อไปครับ ครับต่อไปเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังนะครับ ก็เราใช้ดัมเบลนี่แหละครับที่เรามีที่บ้านครับ ก็เป็นท่ายืนเล่นเหมือนกัน ท่านี้เราจะล็อกสะโพกเหมือนเดิมนะครับโน้มตัวลง นะครับตัวเกือบจะถึงฉากระนาบแล้วนะครับ ปล่อยแขนให้สุดนะครับพยายามอย่าโก่งหลังไม่เอาครับหลังตรงยืดอกขึ้นนะครับเชิดไว้นะครับพร้อมกับกางปีกออกขึ้นมาตรงๆนะครับ เหมือนเราจะดึงศอกไปข้างหลังนิดนึงนะครับ พยายามกดดึงศอกไปข้างหลัง นะครับ กลับมาที่เดิม ไม่ต้องเบี่ยงครับ ยกขึ้นหายใจออก อย่าโยกตัวขึ้นแมว นะครับ อย่างนี้ผิดนะครับ ไม่สวย พยายามล็อกตัวแน่นๆไว้หลังตรง ดึงตัวขึ้นมาหายใจออก โอเค พอครบ 15 ครั้งแล้วนะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง จะทำงานได้ดีนะครับสำหรับคนที่อยากมีกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่ชัดเจนนะครับ มีทั้งไหล่หน้าไหล่ข้างแล้วก็ไหล่หลัง ต้องประสานกันนะครับ ลองไปทำดูครับ ทำกล้ามเนื้อหัวไหล่สักหนึ่งท่านะครับ ก็ตอนนี้อุปกรณ์เราจะเปลี่ยนใหม่เป็น kettlebell นะครับ ถ้าสำหรับคนไม่มี kettlebell นี่ก็เป็นดัมเบลก็ได้นะครับเล็กๆ2คู่จับกันนะครับ ก็ถือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ้าขาจับไหล่ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ตอนที่เรายกไหล่ขึ้นมาเนี่ยนะ ไหล่ศอกจะต้องสูงกว่าแขนนะครับ แขนไม่สูงกว่าศอกนะครับ ศอกหัวแขนขึ้นครับพอตั้งฉากนะครับศอกตั้งขึ้นมาอย่างนี้ครับขึ้นมาหายใจออกครับปล่อยลงให้สุดหายใจเข้า ช้าๆยก ค้อนขึ้นมาหัวไหล่ด้านหน้าขึ้นมาหายใจออก ลองเปิดหัวไหล่ด้านข้างทำงานด้วยนะครับ ขึ้นมาหายใจออกครับ ทำ15 ครั้ง หัวไหล่ด้านข้างจะทำงานมากนะครับแล้วหัวไหล่ด้านหน้าด้วย ประสานกัน up right low นะครับ15 ครั้งจนหมดแรงแล้วก็เปลี่ยนเซต 1เซตพัก30 วิถึง1 นาทีนะครับ โอเคในวันเล่นไหล่เนี่ยผมจะเล่นสะพานคอด้วยนะครับนะหรือว่าโหนกคอตรงนี้นะครับ ชื่อท่ามันก็คือ shrug นะครับ เวลาเราจะเล่นเนี่ยดึงสะพานคอขึ้น แล้วก็ปล่อยให้สุดเหมือนกัน เราปล่อยแล้วดึงขึ้นให้สุดนะครับ เกร็งค้างไว้2 วิ 1 2เราปล่อย ให้สุดนะครับเลือกน้ำหนักที่หนักนิดนึงนะครับ ใช้เป็นดัมเบลนี่นะครับ
Working on the weekend like usual.
ยักไหล่ขึ้นมาหายใจออก
Off in the deep end like usual.
ดันให้สุดนะครับลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออก
Doing too much.
ลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกทำ20 ครั้งครับ
Paddock on my wrist
สะพานคอเล่นในวันเล่นไหล่ครับ
so what?
ดึงศอกขึ้นเล็กน้อยได้ครับ แล้วแต่บางคนถนัดนะครับไม่มีผิดนะครับ ขอแค่โฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้นะครับ โอเคในท่านี้นะครับสำหรับคนที่อยากมีบ่าที่กว้างขึ้นนะครับผมแนะนำให้เล่นสะพานคอเยอะๆนะครับเพราะว่ามันจะดึงให้เรากว้างขึ้นได้ครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ก็เช่นกันนะครับถ้าเรามีกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่กลมนะครับไหล่ก็จะดูกว้างขึ้นเช่นกัน ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากไหล่กว้างนะครับก็ยังไม่ต้องแนะนำให้เล่นสะพานคอก็ได้นะครับเล่นเป็นหัวไหล่สัก 4-5 ท่านะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้เป็นการเล่นไหล่นะครับสังเกตว่าวันนี้ผมจะไม่ได้เล่นท้องครับก็จะเป็นการ cardio แทน cardio ก็เป็นการเดินการปั่น การเดินสลับวิ่งหรือว่าการวิ่งเบาๆนะครับก็สามารถทำได้ที่บ้าน ส่วนตัวผมเนี่ยจะ cardio 30-40 นาที นะครับด้วยการเดินเร็ว ที่บ้านนะครับ 3-5 กิโล นะครับ ก็ลองไปทำดู หลังจากการที่เราออกกำลังกายเสร็จ หรืออาจจะเป็นตอนเช้าที่เรายังไม่ได้ออกกำลังกายก็ได้ นะครับ ขอบคุณครับ